ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแพะกันเลยนะคะ วันนี้นี่โอกาสดีเจ้าแพะออกมากินข้าวโพด แล้วข้าวโพดมีไหมคะเนี่ย
ย้อนลำกองว่ากองละยี่สิบบาทจ้ะ
อ๋อกองละยี่สิบบาทเดี๋ยวซื้อค่ะนี่นะคะ เจ้าแพะ นี
ไม่มีเค่รื่องบด
โอ้โห ไอตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กโอ้ไปแล้วเขาไปแล้วหนูค่ะเขาไป
เออ อืม
อ่า ตัวนี้ถือว่าเป็นของตายเขาอยากไปกินหญ้าค่ะเขาได้ออกยืดแข้งยืดขาใช่ไหมคะปล่อยตอนเย็นเนาะ
อืม
จ้ะ
พละมอม โอ้ไปแล้ว
ไม่ ไม่มีไม่มีไอ้เครื่องสับสับให้มันนะ
อ๋อไม่มีเครื่องสับ
อืม มันแข็ง
นี่ค่ะ ก็เลยเขาไปหากินหญ้าดีกว่านู่นค่ะ แล้วเขาจะเข้ากี่
ก็ตะวันตกดิน
อ๋อตะวันตกดินเขาก็จะเข้ามาแล้วนะคะ
อืม
ให้ดูดู
อืม
ตามไม่ทันแล้วค่ะ
นี่อย่างเดียว
นะคะดู มีความสุขค่ะ มีมาดูบรรยากาศทุ่งนานะคะฝนตกหนักมากนะคะ ที่เมื่อวาน ดูค่ะน้ำน้ำ
โรงเรือนล้มอีกแล้ว
เอาเหรอโรงเรือนก็ลง
โรงเรือนล้ม
อืม
อ่าวันนี้มาเยี่ยมมาเยี่ยมอ่ากลุ่มเกษตรอินทรีย์แก้จนของอ่า บ้านตาเมียงหมู่สิบสองอีกแล้วค่ะอ่าพอดีเลยว่าจะมาซื้อแตงกวาอินทรีย์
แตงกวาหมด
บอกว่าหมดแล้วแต่มีข้าวโพดค่ะ เดี๋ยว
เก็บเก็บทุกวัน
จะเอาข้าวโพด ไปทานค่ะ เดี๋ยวมาดูซิ
ทุกวัน
นะคะข้าวโพดมาดูข้าวโพดป้าละม่อม ไอ้ปลูกตรงไหนคะ
นู่น
โอ้นู่นนู่นปลูกอยู่ที่
จ้ะ พวกของนา
ภู สะเนาะ
จ้ะ
ภูสะอ่าโคกหนองนา มาดู ไม่รู้แหละวันนี้ต้องได้
อะไรสักอย่าง
ได้สักอย่าง เออ ไหนอะไรยายว่าสวัสดีค่ะแล้วทำไมเดินเออ อุ้ย นี่ค่ะ
กล่องละยี่สิบ
กองละยี่สิบกองละยี่สิบ เพิ่งเก็บใหม่ๆด้วย
จ้าเพิ่งเก็บมา
นี่ค่ะหนึ่งนี่กองยี่สิบนี่ค่ะ ยี่สิบ คุณทัดเหมาสองกองเลย <laughs> นะคะนี่ผลิตภัณฑ์นี่ แก่แล้วใช่ไหมคะ
จ้า
นี่นะคะโคกอ่า น้องนาคุณป้าละม่อมนะคะ นี่ ตัวนี้กินสุกใช่ไหมคะ
อันนี้ ไม่รู้แต่อันนั้นน่าจะฮอลแลนด์อันเล็ก
อ๋ออันเล็กนี่ฮอลแลนด์อ๋อ
จ้ะอันนั้นแถมจ้ะเอาไปเลยจ้ะ
อืม
อืม
นี่ค่ะสารพัด
อันนี้ห้าสิบบาทจ้ะ
อืม <chuckles> อืม
ตัวนี้เป็นอะไรคะ
หอมเขียวจ้ะ
หอมเขียวห้าสิบบาท หาที่ไหนได้
ห้าสิบบาท
ค่ะนี่แหละความความสุขของการอยู่บ้านนอกบ้าน
อืม
จ้ะ
นอกนี่นะคะ
อันนี้อันนั้นหอมทองเนี่ยอันนี้ก็มีจ้ะ
กินอ่า ปลอดสาร
นี่ก็มีจ้ะ
อืม
นู่นนู่นนู่น
อืม
ว้าวตัวนี้อะไรคะนี่อ๋อนี่
อืม
อันนี้
กล้วยนี่
แหละที่ว่ากล้วยนาคไม่รู้มันใช่หรือเปล่าแต่มัน
อืม
อืมนี่เห็นไหมคะ เยอะแยะเลยนะคะ แต่คุณทัศน์ชอบ น่าจะตัวนี้มากกว่าตัวนี้อะไรคะหอม
อันนี้หอมทองแต่อยู่แค่ปรังนะครูก็เลยมันก็เลยลูกลูกไม่ใหญ่
อ่ะหอม มันแก่หรือยัง
ก็ลมเมื่อวานมันก็หัก
อ๋อ มันเลยเหมือนนี่
มันน่าจะแก่แล้วแหละเพราะว่ามันบีบบัด
ลม
ตัวนี้เท่าไหร่คะ
จุงเหยนะ อันนั้นก็ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทห้าสิบ
อันนี้ก็ห้าสิบบาท
อืม
บาท โอ้ยแล้วตัวนี้มันแก่หรือยังหอมหอมทองเนี่ย
มันน่าจะแก่แล้วเพราะว่าเวียมันเมียนเวียลูกจุงเหยนะ
อ่า อ่ามันตรึงแล้วมัน
แต่ จ้า
แคแจ๊ด
เวียแค่แจ๊ดเวียมันโซทมนะ
อืม
<laughs> รู้จักไหมคะแคแจ๊ดภาษาเขมรแคแจ๊ดก็คือแคก็แปลว่าเดือนแจ๊ดก็แปลว่าห้าของภาษาเขมรมันคือมันแต่ยังไม่ถึงหรอกค่ะ
เนาะ แค่แจ๊ดเดือนห้า เดือนห้าจ้ะ จ้ะ
แต่ว่าเป็นช่วงที่หน้าแล้ง
จ้ะมันก็เลยลูกไม่โตแต่มันก็โตกว่าห้างนะ
นะคะก็ อ่ามันไม่โต นะคะ มันน้ำอ่าฝนแล้งก็เลยทำให้
มันเลยจ้ะ
สงสัยจะ เอาตัวนี้แหละค่ะ แล้วก็ข้าวโพด
ไม่มีถุงใส่เลย
โอ้ย เราจะกินหมดไหม <laughs> ค่ะนี่ก็เป็นผลผลิตนะคะบ้านๆของเรานะคะ มาถึงคุณป้าละม่อมต้องมีของกินเยอะแยะขายได้ กินได้ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาคุณป้าละม่อมไม่ต้องจ่ายอะไรเลย มีแต่นี่เห็นไหมมีแต่ได้ก็ได้เลยค่ะ นะคะนี่ก็
ได้ทุกวัน โตไม่ทัน
บรรยากาศบ้านนอกของเรานะคะ และกลุ่มเกษตรนะคะ แต่ละบ้านต้องมีอะไรที่จะมา ลดรายจ่ายตัวเองแล้วก็เพิ่มรายได้นะคะ กินแล้ว เหลือก็ขายนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆนะคะ การอยู่ชนบทดีอย่างนี้แหละค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืม